สวัสดีค่ะ ก็พบกับแม่มดทิพย์มโนอีกแล้วนะคะ วันนี้ แม่มดขออัญเชิญองค์พระพิฆเนศมาให้ทุกท่านขอพรนะคะ ให้ทุกคนบอกชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดและตั้งจิตอธิษฐานหลับตานะคะว่าเราอยากขออะไรกับองค์ท่านนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันว่าสิ่งที่เราขอจะสำเร็จไหม หลับตาและตั้งจิตตั้งใจ สำหรับองค์พ่อคเนศขอได้ทุกเรื่องนะคะ เพราะท่านคือเทพแห่งความสำเร็จ หลับตาตั้งจิต และเลือกไพ่หนึ่งใบจาก3ใบนี้นะคะว่า สิ่งที่เราขอ จะสำเร็จไหม ใบที่1สิ่งที่คุณขอคุณจะได้รับไหม ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณจะได้รับนะ แต่คุณติดสัจจะวาจา คุณยังทำอะไรไม่ครบหรือเปล่ากับครูบาอาจารย์ทั้งโลกมนุษย์ และเบื้องบนนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณติดสัจจะวาจาแต่ถามว่าคุณจะได้สิ่งที่คุณตั้งใจไหม ข้อนี้อยากให้คุณไปแก้ก่อนไปนึกถึงก่อนว่าเฮ้ยเราผิดสัจจะอะไรเรายังไม่ทำอะไรและคุณจะได้สิ่งที่คุณขอนะคะสำหรับใบนี้ไม่ได้ให้เลยนะยังไม่ได้เลยนะแต่ว่าคุณไปแก้แล้วคุณจะได้เพราะเป็นไพ่ครูขึ้นเลยค่อนข้างแรงและตรงไปคิดดีๆนะว่าติดอะไรอยู่ไปแก้นะคะก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปท่านให้ได้ท่านก็เอาคืนได้เช่นกันนะคะ ใบที่2นะคะสิ่งใดที่คุณขอเรื่องเงินเรื่องหนทางออกที่ดี ไม่ว่าตอนนี้คุณติดขัดเรื่องความรักคุณก็จะเจอทางออกคุณติดขัดโดยเฉพาะเรื่องเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือโดยงงๆหรือได้โชคแบบงงๆนะคะ ใบนี้บอกได้เลยว่าคุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจ แน่นอนนะคะสำหรับใครใบที่2ยินดีด้วยนะจ๊ะลูกจ๋า ใบที่3ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคุณต้องทำก่อนถึงจะได้อย่างคนอื่นเขาขอแล้วเขาได้เลยแต่คุณน่ะต้องทำอะไรแรก เพราะว่าคุณผิดสัจจะมาแล้วไงอย่างครั้งที่แล้วอ่ะท่านอาจจะให้คุณเหลิงโดยที่ละเลยอะไรไปหรือเปล่าถ้ารอบนี้คุณตั้งใจจะขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทวยเทพใดๆก็ตามคุณต้องทำให้ท่านก่อน อย่างเช่นอะไร สวดมนต์ไหว้พระหรือสำหรับมดถ้าขออะไรเป็นชิ้นเป็นอันก็จะแบบงดเนื้อสัตว์นะคะงดเนื้อสัตว์ในที่เนี้ยไม่จำเป็นที่แบบกินมังสวิรัติเลยนะคะแค่ งดเคี้ยวเนื้อสัตว์แต่เรากินไข่ได้ เราแค่ไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์นะคะถามว่าได้ไหมได้นะคะใบนี้ก็ได้แต่คุณต้องทำก่อนถึงจะได้รับ นะคะแต่ถ้าคุณขออย่างเดียว ค่อนข้างยาก คุณต้องทำให้ท่านเห็นว่า สิ่งที่คุณขอมันคู่ควรกับคุณสำหรับใบนี้ข้อควรระวังเรื่องสุขภาพนะ ให้ระวังเยอะๆเรื่องสุขภาพด้วยโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้ให้ระวังเลยนะคะ เนาะสำหรับใบที่3นะคะ อ่ะ ก็ขอให้พ่อคเนศนะคะ ประทานพรให้กับทุกๆท่านนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ คิดดีทำดีประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน นะคะ นามัสเตค่ะ